ไทโซสวัสดีครับ
จับนะ ไม่ไม่ไม่ดูมา
รอครับรอคุณนาคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกๆท่าน FC ตันกินจุเหรอตันกินจุด้วยเหรอ
เอาดึงไปดึงไป
อะไรจุจุ
กินจุเปล่า
จุจุ
จุจุ
กินจุเปล่า
ดึงไปดึงไป
กินจุอยู่แล้ว
เออเอาไม่ใช่กินจุจุซอยจุไง
อ๋อไม่กินไม่กิน
นี่จะกล้ากินไหมนี่ตัน
ไม่กินเหรอ เออไอไอ้บูใส่ได้บูนะบูแล้วหนึ่ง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 ตอนแล้ว มาเร็วกินข้าวเร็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 ว
จะกินข้าวอ่ะอย่าอุ้ม
เออล้างมือก่อน
หมานี่
อืม
เอาลบลูกลบเอามันมาเอามันมาทางพี่มาทางพี่
วันนี้เน็ตโคตรช้าเลยเนาะสุดยอดเลย
ช้ามาก ๆ เลยตั้งห้านาทีน่ะ
มากๆเลย ไปเลยไปเลยแล้วก็ถ่ายอัดไปนี่แหละ ใช่เหมือนกันแหละแต่เลย
ไม่กี่มันก็เสิร์ฟ
นี่ครับเมนูวันนี้ครับ จุครับผม พ่อพี่เอกเลี้ยงจุนะ FC นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะตักใส่จาน
จุ
นี่
จุจุจุ
เอาตะข้าวตะข้าวเลย อืม
มีซอยจุนะท่านผู้ชมของดีนะ
เดี๋ยวมาเคลียร์สถานที่ก่อน ช่วยกันไป
โอ้พี่บ่าวนะได้ยินทีมงาน
เอาเจ๊เกียร์ด้วยเกียร์ด้วย
ผู้ชายกินซอยจุ
ว่าอยากกิน
พี่ก็ใส่สจ๊ะ
ผู้หญิงกับอะไรกินเนื้อสุก
เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะท่านผู้ชม
เฮ้ย กินได้อยู่กินได้อยู่
เอาเหรอ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมบ้างก็ได้อ่ะตอนนี้ฮะเขางงใช่ไหมว่า
ลูกค้านึกว่าลูกค้านึกว่าไม่ขายแล้ว
อ๋อเขานึกว่าร้านค้าหาย
มือมือจับเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
ช้อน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 หน่อย ช้อนหน่อย เอามือจับดีใส่
ได้เวลามื้อเที่ยงด้วยกันนะทุกท่าน
ถ้าพี่เบา ไอ้นี่เลยนะเมื่อกี้นี่
มือมันล่วงเลยเหรอ
โอ้ยยาสุดยอด
มือจับคำเมื่อกี้นี่
ไอ้ยา
เออถ้วยนี้พอดีเลย
ก็เค็มเลย
โอ้โหพี่เบาสุดยอดเลย
โอ้ย
อุ้ยเน้นเอา
สิบหลุดทีเลย
อ่ะมาทานข้าวนะซอยจุนะวันนี้ทุกท่าน นี่
มารับชมมุมกว้างเลยครับ
รับรองว่า มามาเร็ว
อ่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ขอ
นะครับ
สวัสดีทุกท่านครับผม
ครับผม
ขอยืมข้าวเหนียวสักวันหนึ่งนะ
อ่าได้อยู่
นี่ไงข้าวเหนียว
อ่ะ ข้าวเหนียวหน่อย
ผู้หญิงกินดิบหรือเปล่า ไม่มีเหรอโอ้มีมีมีคนเดียวคนที่เปลกเพื่อนกินดิบ คนที่กางเกงลายอ่ะลายฮอตอ่ะ เดี๋ยวขอกางเกงยืมฮอตเล่มฮอตนะสักวันหนึ่ง
อ่ะพี่บ่าว
อืม
ลุย
เออใส่กางเกงลายฮอตกล้าใส่ด้วยเดี๋ยวจะเอาเล่มฮอตอยู่นี่
มีคนบางคนจะกล้าใส่กางเกงทหารเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
นั่งไหนกันน้อยนั่งไหน
โอ้ย
หมดแล้วครบยังผมนั่งหน้าครับ
กินก่อนเลย
มาเร็ว
หนูน่ากินตรงนี้
จับพ่อไปสิ
อืม
ได้นะ
เอามาหน่อยสี่สิบบาท
ทองถูเปล่า
อ่ะพ่อไปไหน
ดูที่เขาจ้าใส่
เอากระเป๋าเงินอยู่ใส่ละ
ดีขม
มาครับ
เธอ
มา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 
FC สวัสดีครับทุกท่าน
ไหนผมขอชิมดูหน่อย
อืม
อืมนั่งเลย
พี่อยู่พี่
เอาไปไปน้ำปอนด้วยเอาน้ำปอนนั่งข้าวยำนี้ก่อนเอา
สี่
น้ำปอนกินดิบอ่ะนี่เนี่ยลูกยังลูกนะ
อุ้ย
เอาแม่เอาเอาให้หนูด้วยนะแม่
มี ผัด ผัดเผ็ดไก่ด้วย
อืม
เอาเนื้อเยอะๆเลยนะแม่เอาเอาแก้วขมมาด้วยนะแม่
แม่
พี่พี่นายระวังข้างหลังหน่อย บูนั่งกินด้วย
เอาละเขาเลยโอ้ยเอาเลย
แม่หนูนั่งกินตรงนี้อ่ะ เอาอิฐเอาอะไรออกหลอดไฟก็มา
กัปตันเล็กบอกว่าเอาเจียวคมมาด้วยนะแม่ว่ะ
เดี๋ยวผมย้ายกล้องกันดีกว่า
กัปตันเล็กบอกว่าไง FC ว่าเอาเจียวคมมาด้วยนะแม่
พี่นายกล้องผมเห็นผมไหม
ได้
เห็นอยู่
โอเคขอบคุณมากครับ
เห็นผมพี่บ่าว
ฮะ
อาจจะเรียนสิบเลย
เอาเลยเอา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 
กินข้าวนะท่านผู้ชม นี่เลยเนาะไม่ต้องเอาใครเนาะ
เดียว
โอ้ซอยจุนี่นานๆกินทีมันก็แจ๋วเด้
อันนี้นี่ซอยจุอยู่นี่ อันนี้เนื้อลวก
นั่นแหละลวกลวกนั่นแหละผมพูดผิดเหรอ
ลูกลูก
ลวกจุก็ได้อะ
เออมันไม่หวานนะไปลวก
เมื่อกี้ผมเห็นลวกตับอยู่นะ
ตันตันเอาเจียวคมเปล่า
ตับลวกสิ
เสร็จแล้ว
อืม
อืม
ยอดมากเลย
วันนี้คือพ่อไอ้กิ๊กจัดหนักอะ
จะพยายามหลับตาไม่มองข้างในของมัน
เออ
เพราะข้างนอกข้างนอกมันสีขาวอยู่
มาแล้วกัปตันต้องมีสิ่งร้องแน่ป่ะ
ไม่อยากมองข้างใน
กัปตันร้องลั่นเมื่อกินสิ่งนี้
น้องไอซ์เนาะ
แต่คือแล้ว
ผมก็จะทำสูตรกับดันเหมือนกันไม่มองข้างใน
อืม
เห็นเจ้าบีมองเลยน้องจีนเนี่ย
มาดิก่อนเอ๊ะ
ขอบคุณครับของกัปตันพูดเหรอ มาน้องแหนมกินข้าวลูก
ลูกค้าลงร้านเนี่ยที่นึกว่าจะไม่ขายของ
มันล้นมันล้นพี่เรา
เดี๋ยว
ทำเป็นไอ้ตันทำเป็น
เอกต้องขอบคุณหนูนะเมื่อกี้อะ
ว่าไง
ฮะเขากำลังจะกลับรถแล้วหนูบอกร้าน
เออเออเออขอบคุณนะปอนหน่อยขอบคุณนะ
ขอบคุณ
เออ
เขากลับไปแล้วลูกค้า
เฮ้ยเอกกี้ขอบคุณแล้ว
พี่เอกพี่เอก
ทุกท่าน
เราคุยกันสองคนใช่ไหม
ครับ
โอเค
เอาไหน
เอ้ย
โอ้นะทุกคนได้เมนูอร่อยๆกันเลยนะทุกคนวันนี้ก็จะเป็น
นี่เหรอ
แต่ว่าแกงนี้อร่อย
อืมเนาะ
อร่อยอร่อยใครไม่กินถือว่าพลาด
มีของอร่อยเนาะ
ใช่
เอาเอาเดี๋ยวผมให้ตันดิ
เขียวหวานแล้วก็
กินซอยจุไหม
ไม่เอาเนื้อลูกให้ตันหน่อยให้เขากินด้วยหน่อย
เอาไม่กินข้าวเหรอสองคนน่ะนะบูตันแหนมบ่กินข้าวบ่
อยู่โต๊ะนี่
เออเอากินโต๊ะหันบ่
ย้ายไป
ไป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 ให้ให้ลูกหลานไป
ลูกหลานสะดวก
เรามันแก่แล้ว
ลุยนะครับ FC
เรา
ขออนุญาต
เราใกล้จะ
เยอะแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว
โอ้หาที่ตั้งกล้อง
มาเด้อมาเด้อพี่
ตันไปไหนลูก
ไปร้าน
เอาเลยเอาเลยพร้อมลุยเลยพร้อม
เรียกบ่อยโตแล้ว
เข้าไหนดีเรา
ตันตันอะ
ไปโน่น
ไม่เอา
เออ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่
ไปก่อนแล้วเว้ย
มาต่างถิ่นมา
คุณได้สิทธิ์ยืนกิน
ได้ตัวยืน
ถึงโยยืนก็ถึง
นั่งไหนเลือกเอาเลย
เดี๋ยวเอานั้นนะ
อืมนานๆกินแก้วเลย
อร่อยเนาะ
อืม
อืม
โอ้โหเมนูอร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
เนื้อก็อร่อยเนาะ
ครับ
อ่าระแนงเอ่อผัดเผ็ดก็อร่อย
อันนี้ผัดระแนงเหรอ
ไม่รู้เลย
นี่ผัดไม้ระแนงใช่ไหมเนี่ย
ผัด ผัดไก่ใส่มะเขือ
ผัดพริกแกง
ไข่
ไก่
เนี่ย
กัปตัน
น้ำปอนมากินน้ำปอนนะอ้วนนะปอนนะ
เอาหน่อย
ตู้นั่งรอเดี๋ยวให้แม่ทำให้คนเดียวไปลูก
อันนี้ช่วยว่างเหรอพี่พี่บอย
ถ้า
เดี๋ยวจบงานจะจะหนักเลยเนอะ
เข้าไปนี่เลยกินเลยถ้าจะกินนะลูกไปเลยเข้าไปเลย
จบงานนี้เอกกี้จะล้มวัวตัวหนึ่งกินให้แล้วก็ห้อยห้อยเป็นตัวเลย
อือฮึ
ใครกินแล้วก็ผ่าพาวเลย
ซอยกินสดๆเลย
อ่า
ทีละขา
อ่า
โอ้โหอุ้ย
กินแบบโน่นกินกลางทุ่งนาเรา
ทุกคนสุดดีใจนะ
มาพี่เอกที่ไหน
ครับผมได้ไปเลยรอรอให้เขาจัดการเรียบร้อยก่อน
อืม
นั่งกับพี่นายแล้ว
เผ็ดเนาะ
ครบยางสิยางบู้ถ้าอยากกินซอยจุมาเลยไม่ต้องตักนี่เข้ามาในนี้เลยวงนี้เลยเข้านึงเลย
นี่วงนี้ก็ว่างนี่
เออ
ไอตันยังหัวเราะไอตัน
โอเคนะผม
อะไรไง
ลุยแล้วนะ
ตักจากเจ๊ผมไม่รู้แน่
ในของข่อย
งั้นพี่แนนเอาตัวนี้เลย
แม่หนูอยาก
อืม
แม่อันนี้ของใครแม่
เนื้อนี้เนื้อเนื้อไม่หยาบเท่าไหร่
กูนั่นแหละ
ไม่ไม่มี
เนื้อไม่ค่อยหยาบ
เมื่อกี้ให้ก็บอกเอามาเอามา
แล้วเอานี้เยอะๆหนูชอบกินอันนี้
มันหมด
เอาไปนะปอนหน่อยนะ
แก้วน้ำคุณแม่วัน
ปอนปอนเอาหน่อยปอนนี่แบ่งเนื้อไปให้ปอนหน่อยอย่าจะต้องอายปอนเอ้ยกินเถอะอายทำไมล่ะคนเยอะแยะเฮ้ย
ย่า
อร่อยจังเลย
อืม
อืมน้ำหมูยาว
แล้วกัปตันเล็กอะ
กินหรอก
อะไรอะ
มากินข้าวครับผม
พี่ปุ้ยเข้าได้เปล่า
โอ้โหพูดอย่างนี้มันพูดชี้ใจแล้วเนี่ยเข้าได้หรือเปล่ามันก็ว่าตัวเอง
อ๋อไม่ใช่
เมื่อคุณนี่โอ้โหยปุ้ยน้อยใจเลยเว้ยอย่ารับปุ้ยเลย
เออถึงหรือเปล่านะ
ก็เหมือนกัน
มันเข้ากันทั้งเนื้อเนาะกับเจียวผมเนาะ
อืม
มันได้หมดเลย
มา
อืมวันวันวันจบงานนี้เอาเยอะนะห้าโลนะอืมในโลนึง
กินแต่ซอยจุอย่างเดียวบ่
พี่บ่าวดันไปเบรกซะก่อนพี่ก็จะจัดสิบโล
เดี๋ยวโอ้มันห้าห้าห้าจุเลยห้าจุแล้วก็
หาลวก
ย่างห้าโลจุห้าโลไง
อ๋อ อย่างละห้า
อืมจะจุจบนะ ไปได้ อื้อหือถูกใจ
น้องไว้พี่รบกวน
ใจแล้ว
ถูกใจจะกินลุลุลุจุ
อืม
น้องเยอะนะ
อืม
ขออนุญาตเบิ้ลครับ FC
ไอ้ก้าวนี่เป็นไหนก้าว
ใช่
เป็นไงป้อนอะไรอ่ะ
เป็นไงไอ้ก้าว
อืมจับไว้
ผมกินได้ทั้งตัวเลย
ถูกใจแล้วของชอบของเขาเรานปอนมองหน้าเก้าหลายครั้งอะในเบ่งดูดีดีว่าอืม
ไอ้บะโอ้เราเน้นเจียวพอซัดเจียวเจ้า
อืมครับบ่
กุ้ยเอากุ้ยเอาเฮ็ด
เสียดายอย่างเดียวอะที่แบบใส่พริกหน่อย
ใช่
น่ะ
มันมันหมดก่อน
ทุกคนมองมาเหรียญขึ้นมา
เนาะ
ใส่น้อยๆก่อน
เรียกกันไม่หมดแต่ใส่หมดน้ำอีกเลย
ใส่กุ้ยใส่กุ้ยใส่มันเผ็ด
นั่งเยอะนะน้องไง
โอ้
พ่อบอกเขาแล้ว
พอละ
บรรยากาศทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ FC วันนี้โอ้โห
อร่อยทุกอย่างเลย
พร้อมนะรวมตากัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สิบนาทีแล้ว
คนดีแล้วบอก
เอาของใครเป็นของใครเนี่ยบางผมไม่รู้นะ